ตี๋บุญยเกียรติ ผู้รักษาประตูทีมชาติสุดฮอต
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ มาเอาใจแฟนๆกีฬากันบ้างค่ะ กับผู้รักษาประตูทีมชาติสุดฮอต น้องตี๋บุญยเกียรติ ที่เรียกได้ว่าทั้งหล่อทั้งเก่ง ครบทั้งความสามารถรอบด้านจริงๆค่ะ ตี๋บุญยเกียรติวงศาแจ่มนะคะ เป็นผู้รักษาประตูที่เพิ่งจะติดทีมชาติไทยครั้งแรก ตี๋บุญยเกียรติวงศาแจ่มเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เริ่มเตะฟุตบอลครั้งแรกตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบห้า ค่ะ คือการเตะเล่นๆในโรงเรียนหลังจากจบม หก ก็ได้มาพบกับโค้ชโต และซ้อมในตำแหน่งผู้รักษาประตูกับสโมสรแบงคอก และสุดท้ายโค้ชเนี่ยก็ส่งไปลอง test นะคะ และก็นั่นแหละค่ะ เป็นการเริ่มจุดเริ่มต้นของนักฟุตบอลมืออาชีพ โดยปัจจุบันนี้นะคะ ตี๋บุญยเกียรติเนี่ยก็ได้รับตำแหน่งผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ฮอตมากๆ เพราะไม่ว่าจะหน้าตาส่วนสูงไลฟ์สไตล์ทำให้เป็นขวัญใจสายกีฬาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หากใครนะคะอยากไปให้กำลังใจและ support กับนักบอลทีมชาติคนใหม่คนนี้แอดมินจะทิ้ง ไอ จี ของตี๋บุญยเกียรติไว้ให้ทางด้านล่าง แล้วพวกเราก็เข้าไปส่องทีมชาติมือใหม่คนนี้กันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset